สวัสดีค่ะ นาวนะคะ วันนี้นาวจะมารีวิวสินค้าที่เป็น Beauty and the Beast Life in Action หรือว่าสินค้า Beauty and the Beast ที่เป็นฉบับภาพยนตร์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยขอพูดถึงภาพยนตร์ Beauty and the Beast ก่อนคือ สนุกมาก คือ คือนาวดูแล้วนาวชอบมากอ่ะ คือมันเหมือนเอาการ์ตูนมาทำเป็นของจริงอ่ะ คือนาวรอคอยตั้งแต่ตอนที่เขาแบบ launch ออกมาเลยว่าจะมี Beauty and the Beast นะนู่นนี่นั่นคือแบบ อืม ค่ะ รอค่ะ แล้วก็แบบตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น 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 จนแบบวันแรกที่มันเข้าโรงนี่คือแบบรีบไปดูเลย รู้สึกถ้าไม่ได้ดูวันแรกเนี่ยจะลงแดงตาย แล้วพอไปดูแล้วก็ประทับใจชิปน่ารักมาก เอมม่าน่ารักมาก ใครยังไม่ได้ไปดูไปดูนะคะ แนะนำเลยไม่ผิดหวัง โอเค เอาเป็นว่าเพื่อไม่การไม่เสียเวลาก็น่าจะรีวิวกระเป๋า Danielle Nicole ที่เป็น Beauty and the Beast Life in Action คือก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้ว แต่เป็นเวอร์ชันที่เป็นการ์ตูนใช่ไหมวันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงเวอร์ชันที่เป็นหนังบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ ใบแรกที่จะมารีวิวเนี่ย Missus Potts ใบที่สอง Plumett ใบที่สามเอ่อกุหลาบนะคะ Rose ใบนี้เคยรีวิวไปแล้วในวิดีโอเก่าแต่เป็นสีชมพูนะ วันนี้เลยเอาสีแดงที่มีความเรียวมากยิ่งขึ้นมารีวิวให้ดูกัน แต่มันก็คนละ feel เนอะชมพูมันก็หวานแดงมันก็เปรี้ยว โอเค ใบแรกที่จะพูดถึงคือ Missus Potts นะคะ ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วครึ่ง เห็นใบเล็กๆอย่างเงี้ย จุนะ ใส่ได้หมดเลย iPhone Power Bank เอ่อ Makeup เอ่อ เครื่องสำอาง แล้วก็ อะไรอีก กุญแจรถ อะไรอย่างเงี้ย คือของจุกจิก ฟิตค่ะ ใส่ได้ค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วอะไรอย่างนี้ ถ้าพูดถึง detail ก็คือเป็นสีขาวมุก เห็นไหมคะ สวยนะ แล้วก็สีทองก็จะเป็นแบบ glitter glitter อ่ะ ทุกตรงนี้เป็นปักหมดเลยนะ ไม่ใช่แบบติดติดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เขาบอกไว้ว่าเป็น handmade นะคะ คือทุกใบปักใช้คนปักหมด ไม่ได้ใช้ machine ปัก เพราะว่าเป็น highly detail ก็คือ detail เยอะมาก เป็น handmade หมดเลย แล้วก็กระเป๋าเนี่ยตั้งได้ เห็นไหม คือถ้าไม่ได้ใช้ก็วันไหนไม่ได้ใช้ตั้งโชว์ในตู้อ่ะ ก็คือได้ เพราะว่ามันสวยนะ สวยเนาะ สวยมากอะข้างหลังเขียน Danielle Nicole เป็นก็เป็นสายสีทองไม่ removable strap นะคะ ก็คือ strap ถอดไม่ได้แต่สามารถเก็บสายเข้าไปในกระเป๋าแล้วก็ถือเป็น clutch ได้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะสะพายให้ดูว่ามันสะพายออกมาแล้วขนาดประมาณไหนอะไรยังไง โอเค เดี๋ยวกัน <laughs> โอเค คือน่ารักมาก ขนาดกำลังดีอะ คิ้วมาก ไม่ดูติงตองนะ ไม่ได้ดูเด็กจ๋าอะไรอย่างนั้นนะ คือความรู้สึกเนี่ย รู้สึกว่าเออ มัน มันสวยนะ คือแบบ รู้สึกว่ามันแบบยังไงอะ รู้สึกว่ามันเป็นแฟชั่นนะ เออ ต้องบอก ต้องใช้คำว่าแฟชั่นสิเนาะ รู้สึกว่ามันมีความเป็นแฟชั่น อ่ะ ใบที่สองจะรีวิวก็คือ Plumett นี่คือ Plumett Plumett คือตัวที่ในการ์ตูนก็จะเป็นไม้กวาดใช่ไหม ไม้กวาดที่ข้างล่างเป็นสีดำๆ เออ เป็นแฟนของลูเมีย เป็นแฟนลูเมีย โอเค มาดู Plumett พอมาในนี้ก็เป็นเวอร์ชันนกสวยงามอลังการมาก ตรงนี้ก็จะเป็นหนังแบบอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นปลีก สวยจริงๆนะคะ เป็นหนังเหมือนกัน ปลีกนี่คือแบบไล่สีด้วยนะ สวย ตรงนี้มีแบบเป็น เป็นหมุด แล้วก็เป็นปักสีทอง ข้างหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบขนๆ อันเนี้ยจะต่างจากตัว Missus Potts ตรงที่นางเป็น removable strap ก็คือ strap ถอดออกได้ สามารถถือเป็น clutch ได้ เป็นกระเป๋าถือแบบชิคๆได้ สวยจริงๆ ให้เทียบขนาดกัน พอๆกันจุเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายที่จะรีวิวคือ Beautiful as a Rose นี่บอกว่ามันเขียนข้างหลังว่า Beautiful as a Rose เหมือนใบชมพูเลย แล้วก็สีแดงเนี่ยก็เป็นแดงมุกมุก glitter ทั้งใบเหมือนกันนะคะ ซิปเป็น ซิปเป็นกุหลาบ เป็นใบกุหลาบ สองสองตรงนี้ก็จะมีใบกุหลาบยื่นออกมาด้วย สายถอดได้ จุเหมือนกันค่ะ ให้เทียบขนาดกับ Missus Potts อีกรอบ พอๆกันเหมือนกัน แต่นี้จะแบบกลมกว่า แล้วก็สายตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นสายทองทั้งใบ จะมีตรงนี้ด้วย เป็นหนังตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นทองนะคะ สวยจริงๆ confirm ทุกใบสวย กุหลาบนี่ detail แบบเป๊ะมาก คือทุกใบ detail เป๊ะแหละ พูดกุหลาบอย่างเดียวไม่ได้ เพราะมันทุกใบจริงๆ ไม่ได้โม้ ต้องเห็นด้วยตาจริงๆ <laughs> รับรองประทับใจแน่นอนถ้าได้ไป ก็เดี๋ยวนาวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ถ้าสนใจ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย